สวัสดีครับ สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กลับมาตึงเครียดอีกครั้งอย่างมีนัยสำคัญครับ หลังจากหน่วยข่าวกรองของกองทัพไทย ตรวจพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของฝ่ายกัมพูชา โดยมีการลำเลียงกำลังพลและอาวุธหนักเข้าประชิดแนวชายแดน และที่น่าจับตาที่สุดคือ การปรากฏตัวของระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ RM70 ซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้กองทัพไทยต้องยกระดับการตอบสนองขั้นสูงสุด ด้วยการเคลื่อนย้ายปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATMG เข้าสู่ที่ตั้งยิงในระยะหวังผลทันที ไปติดตามการวิเคราะห์สถานการณ์ที่น่าจับตานี้พร้อมกันครับ อาวุธที่เป็นตัวจุดชนวนความตึงเครียดในครั้งนี้ คือ RM70 ครับ มันคือระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มม ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก BM-21 Grad ของโซเวียต มีอำนาจการยิงทำลายเป็นพื้นที่ในวงกว้าง สามารถระดมยิงจรวด 40 นัด ได้ในเวลาเพียง 20 วินาที ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายได้หลายตารางกิโลเมตร การที่กัมพูชานำอาวุธเชิงรุกที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงเช่นนี้ มาวางในตำแหน่งประชิดแนวชายแดน ถือเป็นการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าว และยกระดับการคุกคามอย่างชัดเจนครับ และนี่คือคำตอบจากกองทัพไทยครับ ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATMG ขนาด 155 มม หรือที่รู้จักกันในชื่อซีซาบเวอร์ชั่นไทยนะครับ อาวุธชิ้นนี้คือเพชฌฆาตระยะไกลของเรา มีความแม่นยำสูงมาก สามารถยิงกระสุนนำวิถีได้อย่างแม่นยำในระยะกว่า 40 กิโลเมตร และที่สำคัญคือความคล่องตัวที่เหนือกว่า สามารถยิงแล้วหนีได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ทำให้ยากต่อการยิงตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม ภาพที่